เก็บบรรยากาศมาฝากจ้า เห็นทุ่งดอกบัวสวยมาก ก็เลยรีบจับโทรศัพท์มาถ่ายจ้ะ ของจริงสวยกว่านี้นะจ๊ะ เห็นดอกบัวชัดมากจ้ะ แต่ในโทรศัพท์เห็นไม่ค่อยชัดจ้ะ อยากลงไปถ่ายรูปมากเลย แต่พอดีแม่แฟนไปด้วยเกรงใจ ไม่งั้นก็ลงไปถ่ายรูปแล้วจ้ะ บ้านหลังนี้ก็โดดเด่นมากเลยจ้ะ เด่นมากๆ บรรยากาศก็จะมีแต่ทุ่งนาอย่างเงี้ยจ้ะ คนแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะปลูกแต่ข้าวกันนะจ๊ะ เพราะว่าสังเกตที่เขาส่วนใหญ่มันจะเป็นที่แอ่งอย่างนี้หมดเลยอะจ้ะ มันจะมีแค่ว่าถนนที่สูงขึ้นมาแล้วก็สูงมากด้วย แล้วถนนมันก็จะแคบๆจ้ะ รถไม่สามารถวิ่งสวนกันได้นะจ๊ะ ถ้าเป็นรถใหญ่ รถอีกคันต้องหลบให้จ้ะ วิ่งสวนกันไม่ได้เลย แล้วระหว่างคันนากับถนนน่ะ สูงท่วมหัวเลยจ้ะ สูงมาก เวลาขับขี่รถต้องระวังจ้ะ ไม่เหมาะสำหรับคนหัดขับรถนะจ๊ะ เราอะอยากหัดขับรถนานแล้วนะ ก็คิดแบบว่า โอ๊ย กลับมาบ้านแฟนมาหัดขับ พอเห็นถนนแล้วไม่กล้าขับจ้ะ เพราะว่ามันสูงมาก ถนนกับคันนา ไม่งั้นน่ะ น้ำมันก็ท่วมถนนจ้ะ มันไปมาลำบากจ้ะ เพราะคนแถวนี้ก็คือน้ำจะท่วมทุกปีจ้ะ ท่วมทีก็ประมาณ 2-3 เดือนนะจ๊ะ แต่ว่าตรงบ้านแม่อะ ถามว่าท่วมไหม บริเวณบ้านแม่ไม่ท่วม แต่ว่ารอบๆข้างก็คือท่วมหมดเลยจ้ะ เพราะว่าแม่ก็เลี้ยงหมูไว้ คนแถวนี้เหมือนเขาจะชินกับน้ำท่วมไปแล้วละจ้ะ ปลูกของไว้บางทีก็ โอ๊ย ปลูกไว้เสียของอะจ้ะ ปีนั้นกลับมามะม่วงข้างบ้านปลูกไว้เป็น 10 ต้นเลยจ้ะ พอหลังน้ำท่วม 2-3 เดือนกลับมาอีกที ต้นมะม่วงหายหมดแล้วจ้ะ น้ำมันท่วมนานเกินจ้ะ ของมันก็เลยไม่เหลือ ปลูกของไว้ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่จ้ะ น้ำท่วมมาทีนึงก็ต้องปลูกใหม่อะจ้ะ ปีนั้นก็เอาต้นผงชูรสแล้วก็ต้นอีบุกจากบ้านที่เพชรบูรณ์เอามาให้แม่ปลูก เจอน้ำท่วมเข้าไป ไม่เหลือจ้ะ ก็ต้องขอเขามาหาปลูกใหม่ ของถ้าไม่ทนอะไรจริงๆอะจ้ะ ไม่เหลือจ้ะ เจอน้ำแช่เข้าไป 2-3 เดือนนะเนาะ บางทีแม่ก็ได้ขี่เรือออกไปจ้ะ ขี่เรือออกไปซื้อของเวลาน้ำท่วม ตอนงานแต่งเรายังได้ขี่เรือออกไปแต่งเรา